ที่หอประชุมโรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคมนายสมรักยกน้อยวงนายอำเภอหล่มเก่าเป็นประธานเปิดเทศกาลท่องเที่ยวประจำปีเที่ยวชิมช้อปแชะและสร้างความรู้แก่ผู้ประกอบการตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนเพื่อเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งนี้นายอำเภอหล่มเก่าเปิดเผยว่าอำเภอหล่มเก่ามีศักยภาพสูงทั้งด้านทางธรรมชาติและวัฒนธรรมโดยเฉพาะภูทับเบิกสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดซึ่งทุกปีจะมีนักท่องเที่ยวมาเยือนจำนวนมากและเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รับบริการอย่างทั่วถึงเกิดความประทับใจปีนี้อำเภอหล่มเก่าได้เชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยวที่ครบวงจรทั้งทางธรรมชาติอาหารวัฒนธรรมซึ่งอำเภอหล่มเก่ามีวัฒนธรรมคล้ายประเทศลาวทั้งภาษาการแต่งกายและวิถีชีวิตความเป็นอยู่มีภาษาไทยลมมีขนมจีนหล่มเก่าที่ขึ้นชื่อและมีจิตรกรรมฝาผนังวัดนาทรายที่มีอายุกว่าสองร้อยปีซึ่งหลังจากนี้ได้เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อจัดระเบียบและกำหนดมาตรฐานของสินค้าและบริการซึ่งร้านอาหารในพื้นที่ต้องผ่านการตรวจและจะออกใบรับรองมาตรฐานกำกับพนักงานร้านจะแต่งกายด้วยชุดไทยลมซึ่งเป็นชุดเฉพาะของอำเภอหล่มเก่ารวมถึงอาหารและที่พักจะต้องสะอาดและปลอดภัยพร้อมกันนี้กำชับให้ผู้ประกอบการทุกรายต้องไม่เอาเปรียบผู้บริโภคทางด้านสินค้าและบริการหากมีการร้องเรียนถึงห้าครั้งจะสั่งปิดร้านที่ถูกร้องทันทีเชื่อว่ามาตรการดังกล่าวนอกจากจะดึงเม็ดเงินสู่จังหวัดและประชาชนแล้วยังเป็นการสร้างมาตรฐานสินค้าและบริการแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีอีกด้วย